Ford Ranger T6 สีขาว รถ 12-13 ปี นะเหมือนในคันขาวคันนู้นอ่ะเห็นป่ะ เหมือนในคันขาวคันนู้นเลย นี่ฮะเสร็จแล้วแปลงเสร็จแล้วเป็น Ford Ranger Next Gen โฉมปีปัจจุบันเลยฮะ โฉมป้ายแดงอ่ะนะ แล้วก็ใส่ชุดแต่ง Raptor เดี๋ยวจะเอาเข้าห้องขัดสีแล้วนะครับ เห็นนะมันยังด่างๆดวงๆเนาะเห็นป่ะ เพราะยังไม่ได้ขัดสีไงมันขัดแค่หยาบเดี๋ยวจะไปขัดลบรอยขัดชักเงานะฮะแล้วก็เคลือบ เซรามิกให้ลูกค้า นี่ฮะเข้าห้องหล่อๆครับผมนะ เสียตังค์แล้วมันต้องแบบนี้แปลงต้องแปลงแบบนี้นะ part แท้ part แท้ใส่ชุดแต่ง Raptor นะจ๊ะไม่ใช่ part จีนนะจ๊ะ นะ นี่นะฝากระโปรงแก้มไฟหน้านี่ part แท้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะฮะรอดูจากรถสีขาว แปลงมันโฉมใหม่รอดู